เกิดมาจน ดิ้นรนยังไงก็ไม่พ้นสักที ความจนก็จะเป็น สิ่งหนึ่งที่เรากลัวพากันกลัวที่สุด แต่เรากลัวยังไงเราก็หนีความจนไม่ได้ ดังนั้นโยม ถ้าโยมเกิดมามีความจนหรือรู้ว่าตัวเองมีความจน โยมลองเอาคาถา ท่องคาถานี้ไว้โยมนะ4คำท่องจำไว้ท่องให้ขึ้นใจเลยโยม โยมท่องให้ขึ้นใจแล้วก็เอามาประพฤติปฏิบัติให้สมควรแก่การปฏิบัติ แล้วคาถา4คำนี้จะพาญาติโยมให้พ้นจากความจนเอง คาถานี้จะเป็นอย่างไรต้อง ไปฟังพร้อมๆกัน ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยและขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟัง วันนี้ธรรมะหลวงพ่อดีจะพาญาติโยมไปแก้ความจนกัน หลวงพ่อดีก็ได้คาถามาอย่างดี เรียกว่าคาถาแก้ความจนในพระพุทธศาสนา เป็นคาถาที่สุดยอด ซึ่งเป็นคาถาที่จะมาพาญาติโยม ให้พ้นจากความจนนั่นเอง ดังนั้นคาถานี้จะมีข้อแม้ว่า หนึ่งคือเราท่องให้จำขึ้นใจสองเอามาประพฤติปฏิบัติตามแนวคิด ตามคาถาเนี่ย แล้วคาถานี้จะพาโยมให้พ้นจากความจนเอง คาถานี้จะเป็นอย่างไรดังนั้นเราไปฟังพร้อมกัน คาถาแก้ความจนในพระพุทธศาสนาที่พระองค์ตรัสไว้ว่าคนเราเกิดมามีความจน มันต้องมีเหตุที่ทำให้จน ดังนั้นเหตุที่หนึ่งคือเกิดขึ้นจากอดีตชาติมาชาติที่แล้วเราอาจจะเป็นบุคคลที่ขี้ตระหนี่ไม่เคยแบ่งปันทรัพย์สมบัติให้เป็นประโยชน์ให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสะพานเป็นเสบียงจนทำให้ กรรมเหล่านั้นส่งผลมาถึงชาตินี้ให้เราเนี่ยจนเราดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่พ้นสักทีมันเป็นความจนที่ครอบงำเราไปแล้ว อันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองบอกความจนมันอาจจะเกิดขึ้นณปัจจุบันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอดีตเลยแน่ ดังนั้นพระพุทธองค์บอกว่า ความจนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันสมควรแก่การคิดณปัจจุบันไม่ต้องไปคำนึงถึงอดีตที่ผ่านมามันช่วยอะไรเราไม่ได้ ดังนั้นก็คือเราต้องแก้ไขเฉพาะปัจจุบันเราให้ได้แล้วทุกอย่างมันจะ ดีขึ้นเอง พระพุทธองค์บอกว่าอย่างนั้น แต่นั้นวิธีการแก้ความจนณปัจจุบันพระพุทธองค์ให้เราท่องคาถา4คำด้วยกัน4คำก็คือ1อุอากะสะ อุอากะสะ ทั้ง4คำเนี่ย ท่องให้ขึ้นใจแล้วก็เอามาประพฤติปฏิบัติแล้วคาถาเนี่ยจะพาโยมไปสู่ความมั่งคั่ง ในภายภาคหน้า อุยอมาจากคำว่าอุฐานสัมปทา ถึงพร้อมโดยความขยันหมั่นเพียร ความขยันหมั่นเพียรตรงนี้ก็คือว่าเป็นวิธีการที่แก้ความจนได้อย่างดี นะเป็นวิธีการแก้ความจนได้อย่างดีแต่มันไม่ได้อาศัยคอนี่คอเดียวนะโยมนะ คนขยันเยอะแยะไป เป็นพิเศษเลยก็คือคนจนนี่แหละขยันกว่าคนรวย หลายเท่าแต่ก็ไม่พ้นจากความจนสักทีมันเป็นเพราะอะไรเนี่ย นี่มันเป็นประเด็นแต่นั้นพระพุทธองค์บอกว่าอุทานสัมปทาถึงพร้อมโดยความขยันหมั่นเพียร ขยันหมั่นเพียรตรงนี้หนึ่งจะต้องปราศจาก การงานที่ผิดกฎหมายสองต้องปราศจากทำไปแล้วการงานนั้นมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน สามทำไปแล้วตัวเองเดือดร้อนต้องปราศจากงานสามอย่างนี้ นอกจากนั้นคือเราทำได้ อันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองอามาจากคำว่าอารักขสัมปทาคือถึงพร้อมโดยการ รักษาไว้ให้อยู่ยงคงทนที่สุด ก็คือจะไม่เก็บของโดยความไม่ประมาท เก็บของเก็บทรัพย์สมบัติที่เราได้มาแล้วเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยไม่ใช่เอามาใช้สุรุ่ยสุร่าย นี่อย่างนี้เป็นต้นนะคือเอามาต้องมาเก็บบำรุงไว้เก็บไว้รักษาไว้เพื่อไม่ให้ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้นั้นสูญหายเพราะสิ่งต่างๆเพราะเรื่องอื่นๆอย่างนี้นะ อันนี้ข้อที่2ข้อที่3เรียกว่ากัลยาณมิตรตาคือถึงคบ เลือกคบเฉพาะบัณฑิตเท่านั้น คนพาลจะไม่คบแล้วที่นี่เราจะรู้ได้ยังไงอันไหนเป็นคนพาลอันไหนเป็นบัณฑิต อันนี้มันเป็นสิ่งที่เรา คิดนักเลยบัดนี้ คนบรรดาคนพาลกับคนบัณฑิตแตกต่างกันอยู่ตรงที่การกระทำในพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าคนพาลก็คือบุคคลที่ประพฤติชั่ว ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจที่เรียกว่ากายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตคบบุคคลนี้เป็นบุคคลที่มาปิดกั้นประโยชน์สองประการกับเรานั่นเอง ดังนั้นคือนี้พระพุทธองค์ให้ชื่อว่าเป็นบุคคลพาล อาจจะเป็น อายุน้อยตลอดจนถึงอายุสูงอาจจะเป็นบุคคลที่มีความรู้และจนถึงบุคคลที่จบถึงมหาบัณฑิตอย่างนี้เป็นต้น จะเป็นบุคคลประเภทแบบไหนไม่รู้แต่ไปตัดสินอยู่ที่ว่าการประพฤติชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจร่วมแล้วก็คือเป็นบุคคลที่ไม่มีศีลห้าเป็นพื้นฐานในการบริหารชีวิตนั่นเองอันนี้เรียกว่าเป็นคนพาลนะโยมนะ ส่วนที่เป็นบัณฑิต บัณฑิตไม่จำกัดอายุไม่จำกัดวัยไม่จำกัดความรู้แต่ไปจำกัดว่าคนคนเนี้ยดำเนินชีวิตโดยศีลห้าหรือไม่ ถ้าดำเนินชีวิตโดยศีลห้า ถือว่าเป็นบัณฑิตอายุเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องจบปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาตรีโทเอกอะไรเนี่ยไม่ต้อง ขอให้คนคนนั้นอยู่ในคันลองคลองธรรมเดินตามพระธรรมพระวินัยเดินตามศีลของมนุษย์นั้นที่เรียกว่าบัณฑิตนั่นเองเราเลือกคบเฉพาะบัณฑิตนะโยมนะ อันนี้ก็คือข้อที่3ข้อที่4เรียกว่าสมชีวิตาดำรงชีพ ตามมรรคมีองค์8หรือการดำรงชีพ โดยชอบธรรมการเลี้ยงชีพโดยชอบธรรมเนี่ยก็คือว่าเป็นการเลี้ยงชีพที่ ไม่โซโรยโซรายการเลี้ยงชีพโดย มีสติ การดำเนินชีวิตโดยการตามกรรลองคลองธรรมการดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงอย่างนี้เป็นต้นนี่เรียกว่าเป็นการดำเนินชีวิตให้ ตามกรรลองคลองธรรมหรือการ เลี้ยงชีพโดยชอบธรรมนั่นเอง ดังนั้นการเลี้ยงชีพโดยชอบธรรมไม่ใช่ว่าเงินเดือนมา เงินเดือนยังไม่ออกเลยติดหนี้เขาครึ่งต่อครึ่งหรืออาจจะเท่าตัวก็มีนะอันนี้มันไม่ใช่แล้ว นั่นคือการเลี้ยงชีพโดยชอบธรรมหมายถึงว่าการเลี้ยงชีพคือเรียกว่ากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน คือกินเพื่อยังอัตภาพให้อยู่ได้เพื่อให้อัตภาพนั้นสามารถที่จะก้าวไปสู่ การประพฤติปฏิบัติในความดีความงามต่อไปแค่นั้นแหละมันไม่ใช่ว่ากินนะมากินกินอย่างเดียวกินจนท้องแตกตึ้งเหมือนชูชกนะมันไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่การดำรงการเลี้ยงชีพโดยชอบธรรมแล้ว ดังนั้นก็คือว่า ทั้ง4ประการนี้ ขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เพราะคอธรรม4ประการนี้ซึ่งเป็นธรรมะ ที่เกี่ยวข้องกัน แล้วปฏิบัติตามสมควรแก่การปฏิบัติ และญาติโยมจะพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นได้ก็คือความจนนั่นแหละ ดังนั้นคาถา4อย่างนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหัวใจเศรษฐี ดังนั้นปรากฏว่าเศรษฐีทุกคนเขาจะต้องมีหัวข้อธรรม 3-4 ประการนี้อยู่ในอกของเขาตลอดกาลเขาจึงเป็นเศรษฐีได้ ดังนั้นเราเอาหัวข้อธรรมทั้ง4ประการนี้มาไว้ในอกของเราบ้างจะเป็นอย่างไร ให้เราเนี่ยได้กลายเป็นเศรษฐีกับเขาบ้างอย่างเงี้ย คาถาทั้ง4คำนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประโยชน์ปัจจุบันที่เรียกว่าทิฏฐธรรมิกถประโยชน์นั่นเองนะโยมนะ ดังนั้นในพระพุทธองค์พระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าบุคคลใดนำหัวข้อธรรมทั้ง4ประการนี้ ไปประพฤติปฏิบัติให้สมควรแก่การปฏิบัติธรรมะเหล่านี้จะพาญาติโยมให้พ้นจากความทุกข์ก็คือความยากจนนั่นเอง ดังนั้นจะเป็นอย่างไรจะมาอย่างไรอาตมาก็อธิบายไม่ได้อาตมาก็บอกโยมไม่ได้ ธรรมะ คือไม่จำกัดการกับผู้ปฏิบัติผู้ใดปฏิบัติผู้นั้นก็ยอมเห็นผลโดยตนของตนเองนะโยมนะดังนั้นจะเป็นอย่างไรโยมต้องลองเอาไปใช้คาถานี้และโยมจะกลายเป็นเศรษฐีในอนาคต ไม่ช้านี้นะโยมนะดังนั้นนะในธรรมะข้อนี้อาตมาต้องขอเจริญพรโยมจบแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร